สำหรับแพทเทิร์นโครเชต์ลายนี้นะจ๊ะ ก็จะเป็นลักษณะของแพทเทิร์นที่เราถักต่อเนื่องขึ้นไปนะ ลักษณะของลายก็จะผสมกัน แบบนี้ ด้านหน้าด้านหลังก็จะออกมาเหมือนกัน ลายนี้ก็ยังคงถักง่ายแล้วก็ถักเร็ว พี่อ้อก็ยังคงเชื่อว่า พี่ๆน้องๆหลายๆท่านโดยเฉพาะท่านใหม่ๆ หลังจากได้ดูคลิปวิดีโอที่พี่อ้อสาธิตแล้ว ก็สามารถถักตามได้นะจ๊ะ ลองถักกันแล้วก็นำไปปรับใช้กับชิ้นงานต่างๆนะ ส่วนไหมที่พี่อ้อใช้ในการสาธิตคลิปนี้ พี่อ้อใช้ Summer Soft ขนาดเส้น สิบแปด ตัวนี้เป็นอะคริลิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ แล้วก็เลือกใช้เข็มโครเชต์ ศูนย์จุดเจ็ดห้า มิล แต่ทั้งนี้นะ ซึ่งพี่อ้อเคยพูดไว้ในหลายๆคลิป ทุกท่านก็สามารถปรับเปลี่ยนชนิดและประเภทของไหมรวมทั้งเข็มโครเชต์ได้ตามความต้องการ พี่อ้อก็ยังคงฝากพี่ๆน้องๆหลายๆท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะจ๊ะ หลังจากชมคลิปนี้จบแล้วเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมช่วยกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์แบ่งปันคลิปนี้ไปให้เพื่อนๆเราด้วยนะ เดี๋ยวพร้อมกันแล้วเราไปลงมือถักพร้อมๆกันเลยจ้าสำหรับแพทเทิร์นลายนี้นะจ๊ะ พี่อ้อก็จะขึ้นต้นโดยการถักโซ่นะ ส่วนจำนวนหลักที่เราจะถักเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความยาวความกว้างหรือลักษณะชิ้นงานของเราเองนะ ในส่วนของการสาธิตเนี่ยพี่อ้อจะถักโซ่โดยประมาณ ห้าสิบ หลักได้โซ่ตามที่เราต้องการแล้วนะ ต่อไปเราจะนับโซ่ถอยมาหลักที่แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หลักนี้นะ แล้วเราก็ถักพอหนึ่งคอหรือดับเบิลโครเชต์ลงไปหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นถักโซ่สอง นับโซ่มา หนึ่ง สอง สาม หลักที่สาม ฟักธรรมดาหรือว่า single crochet หนึ่งครั้ง ถักโซ่สาม นับโซ่มาหลักที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถัก double crochet หนึ่งครั้ง ถักโซ่สอง ถัก double crochet อีกหนึ่งครั้งลงในหลักเดียวกัน ก็จะออกมาเป็นตัว V แบบนี้นะ ต่อไปถักโซ่สาม นับโซ่มา หนึ่ง สอง สาม สี่ หลักที่สี่ ถัก single crochet หรือว่าควักธรรมดา แบบนี้นะจ๊ะ ต่อไปถักโซ่สอง นับโซ่มาหลักที่สาม หนึ่ง สอง สาม ถัก double crochet หนึ่งครั้ง โซ่หนึ่ง ข้ามหนึ่งหลักมาหลักที่สอง ถัก double crochet หนึ่งครั้ง โซ่หนึ่ง ข้ามหนึ่งหลัก หลักที่สอง ถัก double crochet โซ่หนึ่ง ข้ามหนึ่งหลัก ถัก double crochet ลงไปในหลักที่สอง แล้วก็โซ่หนึ่งอีกหนึ่งครั้งนะ ข้ามหนึ่งหลัก หลักที่สอง ถัก double crochet ลงไป ได้ออกมาลักษณะนี้นะ ต่อไป ถักโซ่สอง เราจะเริ่มถักลายที่สอง ถักโซ่สอง นับโซ่มาหลักที่สาม หนึ่ง สอง สาม ถัก single crochet แล้วก็โซ่สอง เดี๋ยวพี่อ้อดูตรงนี้ก่อนนะ ต่อไปถักโซ่สามนะ หนึ่ง สอง สาม นับโซ่มาหลักที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถัก double crochet ลงไปหนึ่งครั้ง โซ่สอง ถัก double crochet อีกหนึ่งครั้งลงในหลักเดียวกัน ก็เป็นตัว V แบบนี้นะจ๊ะ ต่อไปถักโซ่สามพี่อ้อก็จะพยายามถักช้าๆเนาะ โซ่สามแล้วนับโซ่มาหนึ่ง พอได้แบบนี้แล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โซ่หลักที่สี่นะจ๊ะ ถัก single crochet แล้วก็โซ่สอง นับโซ่มาหลักที่สาม หนึ่ง สอง สาม ถัก double crochet เราจะเห็นว่าลักษณะของที่เป็น double crochet ตรงนี้เขาจะอยู่ส่วนกลางพอดี เพราะพี่อ้อจะสาธิตแค่สองลายนะ ก็คือหนึ่งและตัวที่สองตัวนี้ เวลาจบนะจ๊ะ พี่อ้อจบด้วยโซ่สองแล้วก็นับโซ่มาหนึ่ง สอง สาม จบลงไปด้วย double crochet แบบนี้ ส่วนเห็นไหมจ๊ะ โซ่ที่พี่อ้อถักอ่ะ พี่อ้อมักจะถักเหลือไว้ เพราะว่าถ้าเราถักไม่พอเนี่ย เราต้องแก้ใหม่ แต่อันนี้เหลือไว้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยแกะออก ลักษณะของลายแบบนี้นะ แถวที่สอง หรือว่าแถวถัดไปถักโซ่ห้า พลิกกลับมา ทุกท่านก็ขอโทษจ้ะ เพิ่งเริ่มถักแถวแรก หลายๆท่านก็อาจจะยังงงอยู่นะ ก็ยังไม่ต้องคิดอะไรมาก พยายามถักตามไปก่อนนะ แถวแรกเนี่ย พี่อ้อจะถักช้าๆ หลังจากนั้นแถวต่อๆไปเนี่ย เราก็จะจำได้ โซ่ห้าแล้วนะ ต่อไป ในส่วนนี้ก็จะเป็นลายส่วนริมนะ ถัก double crochet ลงไปที่ตัวหลัก ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะจ๊ะ พอได้แบบนี้แล้วนะจ๊ะ ต่อไป เราจะถัก double crochet ห้าครั้ง เราข้ามช่องแรกนี้นะ มาเริ่มถักใน ช่องนี้ ช่องที่สองเนี่ย ถักลงไปห้าครั้งนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อไป ช่อง ที่เป็นตัว V เนี่ย เราก็ถัก double crochet อีกห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ช่องถัดไป ถัก double crochet อีกห้าครั้ง สาม สี่ ห้า รวมทั้งหมดก็จะเป็นสิบห้าหลักด้วยกันนะ หลังจากนั้น พอได้แบบนี้แล้วนะ หลังจากนั้นเราก็ถัก double crochet ที่หลักนี้ ก็จะได้ลักษณะนี้นะจ๊ะ ต่อไปถักโซ่หนึ่ง ถัก double crochet ให้ตรงกับตัวหลัก ซึ่งมีทั้งหมดอยู่ห้าหลักด้วยกัน ช่วงที่พี่อ้อทำคลิปเนี่ยเป็นช่วงเช้ามืดนะ เกือบหกโมงเช้าแล้วทุกคน ก็อาจจะได้ยินเสียงดังบ้าง เพราะว่าเป็นช่วงที่ แถวบ้านเขา ประกอบภารกิจประจำวันหุงหาอาหารรับประทานกัน สอง สี่ ห้า ลายแรกก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ต่อไปข้ามมาลายที่สอง เราจะเริ่มถัก double crochet ห้า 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 แต่เราเริ่มในช่องนี้ก็คือช่องแรกเราไม่ถัก เราถักในช่องที่สอง เดี๋ยวพี่อ้อถักให้ดูหนึ่งช่อง ตรงนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อไป ถัก double crochet ที่ตัวหลัก แล้วก็ถักโซ่หนึ่ง นับโซ่มาหนึ่งสองสามหลักที่สาม เราก็ถัก double crochet ลงไป จบแถว ก็จะได้ออกมา สองลายแบบนี้นะ แถวต่อไปหนึ่งสองสามสี่ห้าขึ้นด้วยโซ่ห้า หลังจากนั้นที่หลักแรกหลักนี้นะ เราถัก double crochet ลงไป หนึ่งครั้ง แล้วก็ถักโซ่สาม นับมาหนึ่งสองสามสี่ห้า หลักที่ห้า โซ่สามแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้านับมาหลักที่ห้า ถัก single crochet ลงไป หนึ่งครั้ง แล้วก็ถักโซ่สาม ถัก single crochet ในหลักถัดไป หนึ่งครั้ง แบบนี้นะจ๊ะต่อไปถักโซ่ห้า นับโซ่มาหนึ่งสองสามสี่หลักที่สี่ มองเห็นไหมเอ่ย ถัก single crochet ลงไป หนึ่งครั้ง แล้วก็ถักโซ่สาม ถัก single crochet ที่หลักถัดไปอีกหนึ่งครั้ง ถักโซ่สาม หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มถัก double crochet สลับกับโซ่หนึ่งทั้งหมดห้าครั้ง โซ่หนึ่ง ถักให้ตรงกับตัวหลักนะ โซ่หนึ่งแล้วก็ single crochet เราก็จะเห็นลักษณะของช่องเล็กๆแบบนี้นะ มีทั้งหมดห้าหลักด้วยกัน หนึ่งช่วงลาย ลักษณะของลายนี้เดี๋ยวเราจะถักตรงขึ้นไปนะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นลายที่สอง เราเริ่มด้วยการถักโซ่สาม เราก็นับมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หลักที่ห้า ถัก single crochet หนึ่ง สอง สาม โซ่สาม ถัก single crochet ที่หลักถัดไป ถักโซ่ห้า นับโซ่มาหลักที่สี่ ถัก single crochet ถักโซ่สาม ถัก single crochet ในหลักถัดไป พอได้แบบนี้แล้วถักโซ่สาม หลังจากนั้น ถัก double crochet ซึ่งเป็นลายในส่วนของลายริมนะ แบบนี้ ถักโซ่หนึ่ง นับโซ่มาหนึ่ง สอง สาม หลักที่สาม ถัก double crochet ลงไป ก็จะได้ลักษณะนี้นะ ต่อไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถักโซ่ห้า แล้วก็พลิกกลับมา เราถักลายริมก่อน ถัก double crochet หนึ่งครั้ง ซึ่งเป็นลายริม ต่อไปถักโซ่หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พอได้โซ่หกแล้ว ให้สังเกตว่าช่องกลางช่องนี้เราถักด้วยโซ่ห้า เราก็มาหลักที่สาม ซึ่งอยู่ตรงกลางพอดี ถัก single crochet ลงไป ก็จะได้แบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โซ่หก แล้วก็มาถักลายซึ่งเป็นช่วงกลางระหว่างตัวลาย ถักด้วย double crochet แบบนี้นะ โซ่หนึ่ง ถักทั้งหมดห้าหลักหรือห้าครั้ง ถักห้าครั้งนะ double crochet พี่อ้อพูดก็ขอโทษนะ ช่วงเช้าๆ อาจจะพูดผิดพูดถูกบ้างก็ต้องขออภัย double crochet หนึ่งครั้งสลับกับโซ่หนึ่ง หลังบ้านพี่อ้อมีนกเขาอยู่บนต้นหูกวางตรงริมคลอง เขาชอบส่งเสียงร้องในช่วงเช้า แบบนี้นะ หลายๆคลิปก็จะได้ยินเสียงนกเขาร้อง ไม่ได้เลี้ยงไว้นะคะ เขาอยู่ตามธรรมชาติ แล้วก็ข้ามมา ถัก double crochet หนึ่งครั้ง โซ่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ถักลายริม ด้วย double crochet จบแบบนี้นะ ก็จะได้ออกมาลักษณะนี้ แถวต่อไปเราจะเริ่มถัก เหมือน แถวที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โซ่ห้า ถักลายริมมาก่อน พอได้แบบนี้แล้วนะจ๊ะ ถักโซ่สอง สอดเข็มเข้าไปเลย แล้วก็ถัก single crochet ออกมาหนึ่งครั้ง ต่อไปถักโซ่สาม แล้วก็ถัก double crochet ในช่องนี้ หรือเป็นลักษณะของตัว V นั่นเอง ถักโซ่สอง แล้วก็ถัก double crochet อีกหนึ่งครั้งลงในหลักเดียวกัน พอได้แบบนี้แล้วนะจ๊ะ ต่อไปถักโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม โซ่สาม แล้วก็ ถัก single crochet ถักโซ่สอง ถัก double crochet ที่ตัวหลักเลยนะ สลับกับโซ่หนึ่ง จะถักเหมือนแถวที่หนึ่งทุกอย่างเลย เหลืออีกหนึ่งลาย ทุกคนก็ลองถักต่อกันนะ เวลาเราจบเราก็จะจบเหมือนเดิมนะ จบด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็ถัก double crochet ในหลักที่สอง เวลาเราจบเห็นไหมจ๊ะ เราก็จะจบเหมือนเดิม แถวเขาก็จะตรงขึ้นไปแบบนี้นะ แถวต่อไป ซึ่งเป็นแถวเดียวกับ ตัวนี้ ถักเหมือนกันทุกอย่างเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พลิกกลับมา ถัก double crochet ลงไปก่อน ที่ตัวหลัก พอได้แบบนี้แล้วเราข้ามช่องแรกช่องนี้เรามาช่องที่สอง ถักด้วย double crochet ห้าครั้ง เราก็จะได้ทั้งหมด สิบห้า หลักด้วยกันนะ หลังจากนั้นเราก็เริ่มถัก double crochet หนึ่งครั้งสลับกับโซ่หนึ่ง เราถักทั้งหมด ห้า ครั้งด้วยกัน แล้วก็เริ่มถัก ลายตัวที่สอง สำหรับแถวต่อไปนี้นะ พี่อ้อก็ขึ้นต้นมาเรียบร้อยแล้วด้วยโซ่ห้า ถัก double crochet ลงไปหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นเราถักโซ่สาม แถวนี้ก็จะตรงกับแถวที่สาม ถักเหมือนเดิมทุกอย่างเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ช่วงเช้าแม่เขาก็จะ เดินออกกำลังกาย แล้วก็ รอบๆบ้านเขาก็จะ หุงหาอาหารรับประทานกัน ก็จะมีเสียงดังบ้าง แบบนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หลายท่านสงสัยว่าแล้วทำไมไม่ทำในช่วงกลางวัน ช่วงกลางวันยิ่งแล้วใหญ่เลย บ้านพี่อ้ออยู่ในชุมชนก็จะมีเสียงดัง เพราะว่าพี่อ้อไม่มีห้องสำหรับ บันทึกเสียงเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ดังนั้นก็จะมีเสียงแทรกเข้ามาโดยตลอด และที่สำคัญ บ้านพี่อ้ออยู่ใกล้โรงเรียน ฝ่าจะได้เริ่มทำคลิป ก็เป็น ช่วงบ่ายอะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็ ถักช่วงกลาง ลายนี้จริงๆแล้วถักง่ายมาก แต่ก็ขอให้ทุกท่านทำความเข้าใจในส่วนของแถวแรก หลังจากเราได้แถวแรก หรือว่าได้ลายช่วงแรกแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะถักสบายมาก เพราะว่าหนึ่งช่วงลายหรือว่าหนึ่งแถว เขาเรียกอะไรอ่ะ หนึ่งช่วงลายดีกว่านะ เพราะว่าหนึ่งช่วงลายจะมีแค่สามแถวเอง ที่หลักถัดไปเนี่ยเราถัก single crochet หนึ่ง สอง สาม โซ่สาม แล้วก็ถัก double crochet หรือพอหนึ่งคอให้ตรงกับตัวหลัก จบด้วยโซ่หนึ่ง นับโซ่มาหลักที่สาม ถัก double crochet ลงไป ขึ้นแถวใหม่ทุกครั้งเราขึ้นด้วยโซ่ห้า ลักษณะของลายริมจะเป็นลักษณะแบบนี้ ส่วนต้นแบบที่พี่อ้อ ถักไว้เนี่ย หลังจากพี่อ้อถักลายมาช่วงหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ประมาณหกช่วง แบบนี้นะ เราจะเห็นลักษณะของลายชัด สามารถนำไปปรับใช้ตกแต่งชิ้นงานต่างๆ ถักเป็นเสื้อก็ได้นะ ลองปรับใช้กัน แต่ว่า พี่อ้อเองก็ยังไม่เคยถักเสื้อ แต่พี่น้องจ๋าทุกท่าน อยากให้ทุกท่านเข้าใจนะว่าทุกลายเราสามารถถักเป็นเสื้อได้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะสามารถปรับใช้ได้อย่างไรนะ ลองถักกันแล้วก็นำไปปรับใช้ พี่อ้อขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านนะจ๊ะที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็ติดตามให้กำลังใจกันมาโดยตลอดนะแล้วเจอกันคลิปถัดไปนะสวัสดีจ้า